สวัสดีค่ะมาพบกับน้อยหน่า ชาแนล ในช่วงรีวิวผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพวันนี้นะคะน้อยหน่าก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์นมอัลมอนด์นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะคะ วันนี้ก็มีมาด้วยกันสามรสชาตินะคะ น่าจะมีสองยี่ห้อนะคะวันนี้สองยี่ห้อนี้นะคะจะเป็นของตาหนึ่งสามเจ็ดดีกีนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรมอลต์นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรผักรวมและอะโวคาโดนะคะ ค่ะจะเป็นนมอัลมอนด์ของตาโฮลินัทนะคะ เรามาดูในส่วนของตานมอัลมอนด์นะคะ ตาโฮลินัทนะคะ อัลมอนด์โซเพียวกันนะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา กล่องละยี่สิบบาทนะคะ ที่เก้าสิบกิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไขมันเพียงหกกรัมเท่านั้นนะ โซเดียม น้อยมากๆเลยนะคะ แปดสิบมิลลิกรัมนะคะ ข้างกล่องนะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่านมอัลมอนด์ผสมเม็ดทานตะวันนะคะ ตาโฮลินัทนะคะ ส่วนประกอบนะ นมอัลมอนด์ เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เม็ด ทานตะวัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ มีวิตามินรวม แล้วก็มีแคลเซียมนะคะ แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาตินะ สำหรับผู้ที่แพ้อาหารก็อาจจะมี อัลมอนด์นะ คนทานเจก็สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ น่าจะ ไม่มีผลิตภัณฑ์ของถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะมีเครื่องหมายบอกอยู่นะ ก็คือเป็นนมอัลมอนด์นะคะ แท้ๆเลย เราก็มาดูของตาหนึ่งสามเจ็ดดีกีกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นนมอัลมอนด์สูตร อะโวคาโด และผักรวมนะคะ Almond Milk with Avocado เจ็ด แม็ก Vegetable High Fiber
ให้พลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่นะ น้ำตาลเพียงหนึ่งกรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไขมันห้า กรัมเท่านั้น โซเดียมอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิกรัมเท่านั้นนะคะ อ๋อ น้อยหน่าลืมบอกไปนะคะว่าถ้าเพื่อนๆนะคะสามารถเข้าไปกดไลค์นะคะ ที่ Facebook Instagram YouTube แล้วก็ ไลน์ ได้นะคะ ทั้งสามรสชาติเลยนะคะ ข้างกล่องเขาก็จะมีบอกนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ นัดก็เหมือนกันนะคะ สามารถเข้าไปกดไลค์นะคะ Facebook Instagram YouTube แล้วก็ ไลน์ ได้เลย แล้วก็มี ดับเบิลยู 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 บอกด้วยนะคะ อันนี้นะคะ นมอัลมอนด์แท้ เมล็ดเต็มนะคะ นำเข้าจาก ยู เอส เอ นะคะ อันนี้นมอัลมอนด์สูตรอะโวคาโดและผักรวมผสมเม็ดทานตะวัน คนทานเจก็สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ เขาก็มีบอกไว้นี่เลย นี้นะคะ นมอัลมอนด์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเมล็ดอัลมอนด์เต็มแท้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา น้ำผักรวมอะโวคาโดนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญก็จะมีผักโขม คะน้ากะหล่ำ ฟักทอง ฟักเขียว เผือก สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมล็ดทานตะวัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีใยอาหาร สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีวิตามินรวมนะคะ แล้วก็จะมีแคลเซียมนะคะ แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาตินะ แล้วเขาก็มีบอกอีกว่าไม่เติมถั่วเหลืองนะ ไม่ ไม่ใช้วัตถุกันเสียเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้นมวัวนะคะ ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารก็อาจจะมีอัลมอนด์นะคะ ถ้าใครแพ้นมวัวนะคะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเขาเคลมไว้ว่าเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้นมวัวเนาะ ก็จะมีเครื่องหมายอยู่ตรงนี้นะ ขีดอยู่นะคะ นั่นก็คือไม่เติมไม่เติมนมถั่วเหลืองนะคะ ก็จะเป็นนมอัลมอนด์แท้เลยนะคะ ดูของ หนึ่งสามเจ็ด ดีกรีกันนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นของอีกรสชาติหนึ่งนะ นมอัลมอนด์สูตรมอนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรมอ
อัลมอนด์ มิลค์วิทมอลต์
อันนี้ก็อัลมอนด์แท้เม็ดเต็มนำเข้าจาก ยู เอส เอ นะคะ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะ ก็อันนี้ให้พลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ น้ำตาลเพียง เจ็ด กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไขมันเพียง ห้า โซเดียมนะคะ หนึ่งร้อยห้า มิลลิกรัมนะ ก็อันนี้จะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญก็จะมีนมอัลมอนด์นะ แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากอัลมอนด์เม็ดเต็มแท้นำ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มอสสกัดจากข้าวบาเร่นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ เมล็ดทานตะวัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีวิตามินรวมแคลเซียม แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ แล้วก็ไม่เติมน้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใช้วัตถุกันเสียเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้นมวัวนะ ใครที่แพ้นมวัวนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับผู้ที่แพ้อาหารนะคะ อาจจะมีอัลมอนด์แล้วก็มีกลูเตนจากข้าวบาเร่นะคะ ใครที่แบบว่าแพ้กลูเตนหรือข้าวบาเร่นะ หรือแพ้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะ อาจจะมีแบบว่าผู้แพ้เนาะ ที่ไม่แพ้นะคะ ก็ทานได้เลยนะคะ เขาก็จะมีบอกไว้ข้างๆกล่องนะ ก็มีวิตามิน บี เอส นะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์เนอะ ก็อาจจะบำรุงสมอง วิตามิน เอ บำรุงสายตานะคะ แล้วก็วิตามิน อี นะ แล้วก็แคลเซียมนะคะ ดีต่อกระดูกในร่างกายนะ ซึ่งแคลเซียมมันก็ดีต่อระบบพวกกระดูกภายในร่างกายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แมกนีเซียมนะ เหลืองเนาะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาไม่เติมนมถั่วเหลืองนะคะ
น้อยหน่าก็ได้พูดไปถึง สามรสชาติแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ สามรสชาตินะคะ ก็จะมาชิมของตาหนึ่งสามเจ็ดดีกรีกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรมอลต์นะคะ อืม อร่อยค่ะ ก็รสชาติมันก็เหมือน มันไม่เหมือนแบบ ใครเคยกินโอวัลติน รสมอลต์ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ อะโวคาโดและผักรวมนะคะ ส่วนอะโวคาโดและผักรวมนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวลองชิมอีกทีเนาะ มันบอกไม่ถูกอะ่ะ มันคล้ายๆเม็ดมะม่วงหิมพานต์ จะว่าเหมือนก็เหมือนนะ มันๆนะคะ อันนี้จะเป็นของตาโฮลินัทนะ ของตาโฮลินัทนะคะ อืม เดี๋ยวลองชิมอีกครั้งหนึ่งนะ มันๆนะคะ เราก็จะมาสรุปถึงสามรสชาติกันนะคะ จะมี
อันนี้จะเป็นสูตรมอลต์นะ ตาหนึ่งสามเจ็ดดีกรีนะคะ แล้วก็จะมีอะโวคาโดและผักรวมนะคะ ตาหนึ่งสามเจ็ดดีกรีเหมือนกัน แล้วก็จะมีอันนี้เป็นของตาโฮลินัทนะ น้อยหนาชอบนี่เลย สูตรนี้สุ ชอบสูตรนี้ค่ะ รสมอลต์นะ อันนี้ซื้อมาในราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ชอบอ่ะ มันอร่อยอ่ะ ไม่หวานนะ ไม่ไม่หวาน แต่ว่ามันเป็นรสมอลต์ที่แบบกลมกล่อมอะนะคะ ส่วนรส ไม่มีที่วางนะคะเพื่อนๆ อะโวคาโดและผักรวมนะคะ มันก็จะออกมันๆอ่ะ เหมือน มันๆเหมือนถั่วเม็ด จะว่ารสมันเหมือนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็ไม่เชิงนะ ส่วนของตาโฮลีนัทนะคะ มันก็จะออกเป็นแบบ มันๆจืดๆอ่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะสำหรับใครที่แพ้นมวัวนะคะ ก็แนะนำนะคะ ไม่มีส่วนผสมของ ถั่วเหลืองนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ใกล้บ้าน คุณนะคะ คนที่ทานเจก็สามารถที่จะรับประทานได้ค่ะ
เราจะมาสรุปกัน สามรสชาติกันนะคะ สำหรับตาหนึ่งสามเจ็ดดีกรีนะคะห้าบาทนะ น้ำตาลน้อยถึงสามรสชาติเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วน ตาโฮลินัทนะคะ ก็ราคากล่องละยี่สิบบาท นะคะ อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้อยหน่าชอบรส มอลต์ค่ะ ก็คือรสนี้นะคะ ใครที่ทานเจนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของนมถั่วเหลืองนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อยหน่าด้วยนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไรนะคะ ต้องคอยรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ